Logitech G FITS หูฟังเกมมิ่งไร้สายที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี ที่ไม่ว่าหูของคุณจะเป็นยังไงจะคดเคี้ยวแค่ไหน ก็สามารถปรับจุกให้เข้ากับหูของคุณได้ด้วยเทคโนโลยี LIGHTFORM ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TW Verse Review กับผมเบลเช่นเคยครับ ค่ายนี้นะครับก็เป็นตัวท็อปด้านเกมมิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันมาอย่างดิบดีแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมารีวิวหูฟังตัวท็อปของเขานั่นก็คือ Logitech G FITS ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งอันดับแรกเนี่ยผมต้องขอพูดถึงเรื่องของราคาก่อนนะครับเพราะด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเนี่ยมันก็จะมีค่าตัวที่สูงเช่นกันนั่นก็คือ 8,990 บาทป๊าดเป็นราคาที่สูงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสปอนเซอร์ของเรานั้นขายเพียง 8,590 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าถูกมา 400 นะครับ แอบขายของนิดนึง เอาเป็นว่าเห็นราคาแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เรามาลองดูกันไปพร้อมกันก่อนนะครับ ว่าหูฟังตัวนี้ที่ค่าตัวถึง 8,990 บาททำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย Logitech G FITS มีให้เลือก 2 สีนะครับ สีแรกก็คือสีขาวแบบนี้นะครับ สีที่ 2 ก็คือสีดำขอภาพเป็นเสือด้วยนะครับนี่โดยดีไซน์ของตัวเคสนะครับก็จะมีความคล้ายตลับแป้งแบบนี้ครับ ดูเหมือนเผินๆเนี่ยดูเหมือนจะใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยมันก็จะมีความแบนๆเนาะซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพกพาได้สะดวก เอาไปแบบใส่ไว้ในแบบไปหย่อนไว้ในกระเป๋าคุณผู้หญิงผู้ชายเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นแบบโค้งมนนะครับแล้วก็จะมีความแบบเป็นมินิมอลหน่อย แต่ความโค้งมนเนี่ยมันก็แลกมากับการที่เวลาเราจะหยิบออกมาจากกระเป๋าเนี่ยมันก็จะอาจจะมีอาการแบบหลุดมือได้บ้างนะครับเปิดมาด้านในก็จะพบกับหูฟังที่เหมือนโดนตากแห้งอยู่แบบนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยก็มีความเก๋ไก๋อยู่เหมือนกันนะครับมีความที่ไม่ซ้ำใครโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาแบบนึกถึงเคสของหูฟังไร้สายเนาะมันก็จะเป็นหลุมๆที่เวลาเราเอาหูฟังไร้สายใส่เข้าไปมันก็จะพอดีนะครับแต่ในกรณีของ Logitech เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบเหมือนหูฟังตากแห้งนะครับแบบนี้นะครับในส่วนของหูฟังเองนะครับก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบก้านๆนะครับอย่างที่บอกไปว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่ซ้ำใครจริงๆในการใช้งานครั้งแรกนะครับบอกได้เลยว่าอาจจะมีความแบบแน่นๆหูสักนิดนึงนะครับแต่นี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า LIGHTFORM นะครับซึ่งจะเป็นการใช้ความร้อนนะครับในการเหนี่ยวนำให้จุกซิลิโคนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรูปร่างให้เข้ากับหูเรามากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า Logitech เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้หูฟังตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Logitech G FITS นะครับซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดได้ทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับโอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับระหว่างตัวหูฟังกับโทรศัพท์มือถือเนาะเริ่มต้นให้เราเปิด ตัวเคสก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเราทำการกดปุ่มด้านบนนี้นะกดค้างไว้แล้วรอแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อไฟกระพริบแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับทำการเปิดบลูทูธแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับหูฟังนะครับ พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปต่อกันที่แอปพลิเคชัน Logitech G FITS กันนะครับ แล้วเราก็รอให้โปรแกรม Logitech เนี่ยทำการรันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ รอนะครับ ให้เราสังเกตตัวไอคอนของหูฟังนะครับ ว่าหูฟังเนี่ยมันกางหรือเปล่า ถ้ามันกางเนี่ยหมายความว่ามันทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจำเป็นต้องกางมันไว้แบบนี้ด้วยนะ โอเค เมื่อมันกางแล้วนะครับ แสดงว่าตัวหูฟังเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อแล้วทั้งโทรศัพท์และก็แอปพลิเคชันเนาะ ถ้าสมมติว่าหูฟังของใครไม่กางแบบนี้ เราอาจจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่การค้นหาอุปกรณ์ระหว่างตัวโทรศัพท์กับตัวหูฟังมันนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อกับตัวเคสกับตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เรามาเริ่มการโมเลย การโมก็คือการทำเทคโนโลยี LightForm นั่นเองเนาะ ให้ไปที่ด้านบนมุมซ้ายนะครับ กด 2 ขีด จากนั้นไปที่เมนู Mold New Tips นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า มันจะทำได้แค่ครั้งแรกที่ใช้งานเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เคยทำไปแล้วเนี่ยแล้วมาทำครั้ง 2 ครั้ง 3เนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะซื้อตัวจุกซิลิโคนมาใหม่นั่นเองนะครับ โอเคมาเราทำไปพร้อมกันนะ กด next นะครับเขาก็จะมีการสอนว่าโอเค วิธีการใส่ทิปสำหรับคนที่ซื้อจุกมาใหม่นะครับ ก็ใส่ยังไงนะครับ ใส่ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเริ่มต้นกระบวนการโมนะครับ หรือกระบวนการ LightForm นั่นเองนะครับ กด let's go ไปเลย เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยทำการใส่หูฟังนะครับ ทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับทำไปพร้อมกัน โอเค หลังจากที่เราใส่หูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next ไปเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยกดหูฟังนะครับ ให้มันแบบเขาเรียกกระชับที่สุดนะครับ แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามีความแบบกดจนเจ็บนะครับ หลังจากที่เรากดไปนะครับ แล้วเรารู้สึกว่ากระชับและโอเคประมาณนี้ ให้เรากด start molding ได้เลยครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเค เมื่อทำการโมเนี่ยมันจะมีไฟเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เกิดแบบความอุ่นๆ คิดว่าทำสปาหูอยู่ เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับ Logitech เอาไปขายซะนะ หูฟังสปาหู <laughs> โอเคครับ นี่คือจะเห็นได้ว่ามันจะมีไฟกระพริบกระพริบเนาะ ก็คือเขาทำการให้ความร้อนนะครับ เพื่อเหนี่ยวนำตัวเจลที่อยู่ในจุกซิลิโคนเนี่ย ให้มันมีความเข้ารูปหูของเรามากที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราได้ตัวนี้มารีวิวเนี่ย ก็อาจจะมีนักรีวิวท่านอื่นเนี่ยเขาได้ทำการ molding ไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ทำให้ดูเพื่อเป็นการแบบให้ทุกคนเนี่ยได้ทำไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ แต่จริงๆนะมันเป็นความอุ่นที่รู้สึกสบายหูจริงๆอะ อย่างที่บอกแหละคิดซะว่าทำสปาหู กระบวนการ molding นะครับ มันจะใช้เวลาประมาณแบบ2 นาทีครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่นานมากนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการ molding หรือทำการ LightForm เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกได้เลยถึงความแบบว่าหูฟังเนี่ยมันเหมือนหลอมไปกับหูเราเลยนะครับ เหมือนเราเนี่ยไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะทุกคน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะกดที่ comfortable นะครับ ก็คือโอเคมันสบายหูแล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สบายเนี่ยก็สามารถกดไปที่ not comfortable ได้นะครับเขาก็จะมีการแบบให้เราลองถ่ายรูปเช็คไหมว่าเราใส่ตำแหน่งหูฟังถูกหรือเปล่า หรือจุกยังมีปัญหาจุกซิลิโคนมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีการสอบถามกันในแอปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรก็กด comfortable ครับ แล้วก็ check your fit เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนแบบว่าถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันยังใส่แล้วมันยังไม่แน่นพออะไรเงี้ย อย่างที่บอกไปมันก็จะเป็นเรื่องของการเช็คแบบ เช็คเบื้องต้นว่าโอเคเราใส่ตำแหน่งถูกไหม ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหานะ ผมก็จะกด cancel ไปก่อน โอเค จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการเสร็จสิ้นนะครับ ตัว molding นะครับ มันก็จะขึ้น congratulation นะครับ กด finish ไป โอเค หลังจากที่เราทำการ molding หรือตัว LightForm เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการปรับตั้งค่าต่างๆบ้างนะครับ ให้เราทำการสไลด์ขึ้นแบบนี้ปุ๊บ เราจะเข้าสู่หน้าต่างตั้งค่านะครับ ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ว่าในการ tap หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเนี่ยตั้งแยกได้นะครับ ก็คือ tap หนึ่งครั้งเพื่อใช้คำสั่งอะไรนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะตั้งให้แบบการแตะหนึ่งครั้งที่หูฟังข้างซ้ายนะครับ จะเป็นการลดเสียง การแตะหนึ่งครั้งที่ข้างขวานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงอะไรแบบนี้นะครับ คือสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตามที่เขามีให้นะ ซึ่งในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยจะตั้งค่าได้ที่การแตะ 1 ครั้งและ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการแตะ 3 ครั้งเนี่ยเขาจะสงวนไว้สำหรับการเปลี่ยนโหมด หรือการสวิตช์จากบลูทูธไปเป็นตัว USB dongle นั่นเองครับ โอเค หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาต่อกันที่การปรับ equalizer นะครับ กลับไปที่เมนูหลักนะครับ จากนั้นกดปุ่มตัวปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มอยู่ข้างๆกับบลูทูธปุ่มนี้สามารถทำให้เราเนี่ยปรับ equalizer ให้ตรงไทยแล้วได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหูฟังเราซื้อมาเขาเรียกว่าเสียงบางทีมันอาจจะยังไม่ตรงใจเรานะครับ เราสามารถมาปรับได้เลยว่าเราจะแบบbass boost ไหมนะครับ เป็นแบบโหมด FPS อะไรเงี้ย หรือจะปรับแบบ manual เองก็ทำได้นะครับ สมมติเรากด edit แล้วก็ ไม่ใช่ edit สิ กดผิดกดไปที่บวกนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มตัว equalizer แบบของเรานะครับ ก็ปรับได้เลย จะปรับขึ้นปรับลงเสียงยังไงแล้วแต่ใจเราชอบนะครับ ปรับได้เต็มที่ จากนั้นก็เซฟไว้เป็นตัว equalizer ของเรานั่นเองนะครับ โอเค เรื่องของการปรับ equalizer ก็เป็นประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายก็คือไฮไลท์ของเขาก็คือการมีไฟที่หูฟังเท่ๆซึ่งตรงนี้นะเราสามารถที่จะแบบถ่ายรูปอวดเพื่อนนะเราซื้อหูฟังมาใหม่มีไฟด้วยนะขิงเพื่อนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำบังคับให้เขาเปิดไฟได้เนี่ยจะต้องทำผ่านแอปพลิเคชันของเขาเท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือกดมาที่ตัว เข้ามาที่เมนูหูฟังนะครับ จากนั้นเนี่ยเรารอให้ตัวหูฟังมันเปิดอย่างที่บอกไปว่าทุกครั้งที่เราทำการเปิดแอปพลิเคชันเนี้ยเราจะต้องรอให้ฝามันเปิดก่อนถ้าฝามันเปิดแบบนี้เราจะสามารถตั้งค่าต่างๆได้ แต่ถ้ามันไม่เปิดแสดงว่าหูฟังเนี่ยมันยังไม่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ โอเค เมื่อเปิดแล้วนะครับ ให้ไปที่ 2 ขีดด้านบนมุมซ้ายนะครับ จากนั้นกด take a selfie นะครับ แล้วก็ take a selfie โอเค เมื่อเรากด take a selfie เนี่ยก็จะทำการเปิดไฟที่หูฟังของเราให้แบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปพอเปิดไฟเนี่ยมันก็จะมีความอุ่นๆหูเนาะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจำเป็นจะต้องเปิดไฟแล้วก็ take a selfie กับแอปเขาเท่านั้นนะครับ มาลองกันดูสักหนึ่งรูป ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการกดแชร์ไปนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติผมอยากจะลองโกงดูบ้าง ไม่อยากใช้แอปของเขาอ่ะอยากจะใช้แบบแอปอื่นๆนะครับ อย่างแอปโทรศัพท์ของเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองดูนะ กด take a selfie แล้วก็บังคับให้เขาเปิดไฟหูฟังแบบนี้นะครับ พอเปิดไฟหูฟังปุ๊บนะ เดี๋ยวผมจะทำการโกงก็คือปิดปุ๊บแล้วก็เปิดกล้อง เฮ้ยเป็นไง ดับไหมดับ <laughs> นี่แหละก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ว่าเขาเนี่ยไหนๆก็ทำมาแล้วก็น่าจะทำให้มันสามารถเลือกที่จะเปิดปิดได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า Logitech เนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ แต่ว่าจะใช้วิธีการเปลี่ยนไปเป็นแอปโทรศัพท์ของเราเนี่ยทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับผมในเรื่องของการเชื่อมต่อตัว Logitech G FITS นะครับ สามารถเชื่อมต่อไร้สายได้ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือบลูทูธเนาะที่เมื่อกี้เราได้มีการเชื่อมต่อให้ดูแล้วนะครับ แบบที่ 2 ก็คือตัว USB Dongle LightSpeed นั่นเองครับ ซึ่งเขาได้มีการแถมมาให้ในกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลย ปุ๊บ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีเรื่องของสายชาร์จเนาะที่แถมมาให้ อันนี้ก็ปกตินะสายชาร์จเป็น USB Type A to Type C นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือตัว USB Dongle นะครับที่เป็นตัว LightSpeed นะครับ ซึ่งที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะเป็นตัว USB Type A แบบนี้เนาะแบบนี้ แต่ว่า Logitech เนี่ยก็ใจดีนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของเขาแล้วกัน เพราะโดยปกติเขาก็ชอบแถมมาให้ก็คือเขาจะแถมตัวอะแดปเตอร์นะครับในการเปลี่ยน Type A เป็น Type C ให้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราใช้กับ PC เราก็คงใช้เป็นตัว Type A นะครับ พอมันมี Type C เนี่ยมันจะเพิ่มแบบเขาเรียกว่ามันจะช่วยเพิ่มขยายขอบเขตของการเชื่อมต่อเนี่ยจากแค่เป็น PC เนี่ยเป็นพวก Nintendo Switch ได้เป็นพวกPlayStation พวกโทรศัพท์มือถือได้หมดเลยนะครับ ซึ่งการที่เชื่อมต่อเป็น USB Lightspeed เนี่ยมันก็จะลดความหน่วงลงไปได้อีกนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง Bluetooth ที่เป็น 5.2 ของเขาเนี่ยกับตัว Lightspeed เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะถ้าทุกคนแบบซีเรียสมากๆเรื่องของแบบความ delay ต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้กับแบบนี้ต่อกันแบบนี้ได้เลย ปุ๊บนี่นะ แล้วเราก็สมมติของผมเนี่ยโทรศัพท์เป็น Type C เนี่ยเราก็สามารถเสียบแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่หูฟังได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย ถ้าสมมติว่าโอเคเราใช้งานแล้ว เอ๊ะทำไมเสียงไม่ออก อย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำการ switch mode จาก Bluetooth เป็น USB dongle นะครับ เพื่อทำการแตะ3ทีที่หูฟัง มันก็จะทำการเปลี่ยนโหมดให้ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นแบบ plug and play ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นสมมติเราใช้กับคอมเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมจาก Logitech นู่นนี่นั่นไม่ต้องลงครับ สามารถ tap 3ที่แล้วกดใช้งานได้ทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้งานสะดวกมากๆนะครับกับการ switch mode จาก Bluetooth และก็เป็น USB dongle นั่นเองครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความเสถียรเรื่องของความแบบลดแบบ delay น้อยมากๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Lightspeed ดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงเลยก็คือตอนที่ผมไปแบบตอนที่เล่นเกมอยู่เนี่ยผมได้มีการ test กับตัวหูฟังใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะก็คือเหมือนแบบใช้เป็นบลูทูธเนี่ยเวลาเราลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยซึ่งจุดเล่นเกมกับห้องน้ำของผมเนี่ยมันประมาณ 2 เมตร แล้วก็มีกำแพงมากั้นเนาะพอเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงแบบว่าโอเคเสียงมันเริ่มขาดมันเริ่มแบบไม่ชัดแล้ว แต่พอเป็นตัว LightSpeed ตัวนี้นะครับลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ได้รู้สึกได้เลยถึงความ delay และไม่ได้รู้สึกได้เลยถึงความที่แบบเสียงมันเริ่มขาดขาดอะไรแบบนี้ดังนั้นนะครับถ้าให้แนะนำว่าถ้าซีเรียสมากเรื่องของความแบบ delay ของเสียง หรือเรื่องของความแบบสัญญาณมันชอบขาดขาดหายๆเนี่ยแนะนำเป็นการใช้งานแบบ LightSpeed ก็จะดีที่สุดนั่นเองครับมาต่อด้วยเรื่องของไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนเนี่ย Logitech เขาได้มีการบอกว่าเขาได้ใช้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Mic Beamforming ถามว่า Mic Beamforming คืออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับบ้านรีวิวนะบ้านรีวิว แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา test ไปพร้อมกันเลยว่าไอ้คำว่า Mic Forming Beamforming ของเขาเนี่ยมันดียังไงนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะเอามา test แล้วก็ทำการอัดเสียงของเราลงไปนะครับ โดยที่ตัวเปรียบเทียบเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวเปรียบเทียบเป็น Google Pixel Buds เนาะอันนี้ก็คือหูฟังที่ตัวผมเองได้มีการซื้อมาใช้แบบใช้เองจนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับในราคาที่พอๆกันนะเพราะอย่างที่บอกไปตัวนี้มันราคาประมาณ 8,900 เนาะตัวนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อเท่าไหร่แต่จำได้ว่าก็น่าจะประมาณแบบ 7-8,000 เหมือนกันนะก็คือราคาใกล้ๆเคียงกันแล้วกันว่าโอเค เรื่องของไมค์ที่เขาบอกว่าเป็น beamforming เนี่ยมันดีมันชัดแค่ไหนนะเกริ่นสักเล็กน้อยว่าจริงๆแล้วตัว Mic Beamforming เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้นะครับใช้คำว่าใช้งานได้แล้วกัน เพราะว่าสมมติเราใช้ในห้องเงียบๆเนี่ยใช้ในแบบใช้ใน Discord เล่นเกมคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ยังคงแบบเขาเรียกว่าเสียงยังคมชัดอยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถสื่อสารได้ชัดเจนดี แต่ว่าถ้าแบบเริ่มมีเสียงรบกวนอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยแบบเล่าจากประสบการณ์จริงเลยก็คือ ผมเนี่ยใช้งานแล้วก็เอาพัดลมมาเปิดเนาะแบบเรานั่งเล่นเกมเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวพัดลมที่เปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดแบบอัดหูแบบโดยตรงนะครับเป็นการแบบเปิดแบบเหมือนให้ลมมันผ่านตัวไปเนี่ยแค่มีเสียงลมเนี่ยเสียงของผมเนี่ยก็เริ่มที่จะซ่าๆและเริ่มแบบฟังยากขึ้นเริ่มแบบมีเสียง noise เข้ามากวนนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตัวหูฟังตัวไมโครโฟนเนาะของหูฟังตัวนี้เนี่ยก็ควรจะต้องใช้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เงียบๆนะครับถ้าออกไปใช้ข้างนอกมีเสียงรบกวนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะจากที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะดูเหมือน blame น้องไปสักหน่อยนะครับแต่ยังไงซะเรามาลองฟังเสียงจากไมโครโฟนของ Logitech G FITS ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงที่ทดสอบจากหูฟัง Logitech G FITS นะครับ เสียงเป็นไงกันบ้างครับ อันนี้คือเสียงที่ใช้อยู่ในห้องที่เป็นห้องเงียบนะห้องปิด จะชัดใสดีนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เดี๋ยวผมได้มีการเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็เงยขึ้นมาซึ่งพัดลมเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนผมตรงๆนะครับ เป็นแบบโดนเฉียดๆแต่สังเกตได้ว่า เสียงของผมเนี่ย ก็จะเริ่มมีความแบบแปลกๆไปนะครับ จากที่ผมได้ลองใช้แล้วก็ได้มีการโทรหาคุณแม่หรืออะไรเนี่ยครับ จากที่สังเกตคือถ้าสมมติผมอยู่ในห้องเงียบๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเลย แต่พอแบบยืนอยู่หน้าพัดลมหรือเปิดพัดลมใส่ตัวเองแบบอาจจะไม่ได้ต้องแบบโดนหูฟังโดยตรงเนี่ยเสียงก็จะมีการซ่าๆเกิดขึ้นแบบกรณีที่ผมทดสอบนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับ และนี่คือการ test เสียงของหูฟัง Pixel Buds นะครับของ Google ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับ อันนี้คือเสียงในกรณีที่อยู่ในห้องเงียบๆนะครับ มีการเปิดพัดลม แต่ว่าพัดลมเนี่ยไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าผมกดหน้าพัดลมไปนะครับ ให้มันไม่โดนหัวผมโดยตรงครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง เปิดพัดลมนะครับ แล้วก็ให้พัดลมเนี่ยมีการแหงนหน้ามาที่ศีรษะของผมนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือไม่ได้เป่าลมเข้าสู่หูฟังโดยตรง เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ผมได้มีการเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็แหงนหน้าตัวหน้าปัดพัดลมเนี่ยให้อยู่ณบริเวณศีรษะของผมแล้วนะครับ แต่ว่าตัวลมเนี่ยก็ยังคงไม่ได้โดนหูฟังโดยตรง แต่มีการแบบเหมือนมีลมผ่าน เป็นยังไงบ้างครับ เสียงของผมคมชัดดีหรือเปล่าครับ อันนี้ก็มาลอง test ไมค์กันเนาะว่าระหว่างไมค์ของ Google Pixel นะครับ กับไมค์ของ Logitech G Buds เนี่ยเป็นอย่างไรครับ ทุกคนลองฟังดูกันนะครับ
หลังจากที่ผมได้ทำการทดลองใช้งานเจ้าตัว Logitech G FITS ตัวนี้มา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็พบข้อสังเกตอยู่ประมาณ 3 ข้อหลักๆด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยี LightForm นี่แหละครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการที่เราทำ molding หรือ LightForm เนี่ย มันจะทำให้ตัวหูฟังตัวจุกซิลิโคนเนี่ย มันกลายเป็นของเราชั่วกาลนานเทอญนะครับ ซึ่งการที่ทำแบบนั้นเนี่ย เวลาเราเอาไปแบบให้คนอื่นใช้ต่อ อย่างเช่นเอาไปให้น้องสาว เอาไปให้แบบคนอื่นใช้ต่อหรือเอาไปขายต่อเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวจุกซิลิโคนเนี่ยมันไม่ match กับเขานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องไปซื้อตัวจุกซิลิโคนมาใหม่ ก็ทำให้เป็นข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานตรงนี้นั่นเองครับ ในส่วนข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ก็คือเวลาใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกเลยว่าตัวแบตกำลังจะหมดแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ผมใช้งานเนี่ยผมก็ใช้เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวไฟเนี่ยปกติมันจะขึ้นตรงหูฟังก็จริง แต่นึกถึงภาพในความเป็นจริงเราใส่หูฟังอยู่เราก็คงจะไม่มีตาที่2มามองเห็นไฟที่อยู่บนนี้เนาะ หรือ อีกจุดหนึ่งก็คือมันจะบอกข้างในตรงนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันก็คงไม่มีใครมานั่งเปิดดูตลอดเวลาว่าโอเคแบตมันจะหมดหรือยังนะครับ ในส่วนของการใช้กับคอมพิวเตอร์นี่หนักเลย เวลาเราจะเปิดดูว่าแบตใกล้จะหมดหรือยังเนี่ยก็ค่อนข้างลึกมากๆนะครับ อาจจะต้องไปดูที่แบบ Bluetooth device อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนที่ผมใช้งานอยู่ดีๆเนี่ย อยู่ดีน้องก็ดับไปเลยนะครับ แล้วก็ตกใจ <laughs> นึกว่าทำของเขาพังซะแล้วนะครับ ที่แท้เอาไปเสียบ อ๋อ แบตหมด นั่นแหละครับ ก็คือเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนที่ มันก็ควรจะมีสักหน่อยว่าแบบโอเคอาจจะแจ้งด้วยสัญญาณไฟ หรืออาจจะมีแบบสัญญาณที่เป็นเสียงแจ้งเตือนว่าโอเคแบตกำลังจะหมดแล้วนะอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันครับว่าตัวเรื่องของการแจ้งเตือนในส่วนของแบตเตอรี่ใกล้หมดเนี่ยอันนี้ยังไม่มีนะครับและในเรื่องสุดท้ายนะครับข้อที่ 3 ก็คือจากที่เราได้เห็นโฆษณาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบใน artwork ในวิดีโอคลิปหรือแม้กระทั่งใน Official เองนะครับเขาจะพยายามเสนอเรื่องของไฟไฟเท่ๆของเขาที่มีการแบบติดขึ้นมาเป็นสีชมพูนะครับซึ่งจริงๆไฟนี้เนี่ยผมเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่โดนตกมาด้วยเรื่องของไฟเหมือนกันนะเฮโอเห็นมันเท่ดีดู RGB ดูแบบดูเท่อะไรเงี้ยปรากฏว่าตัวไฟเนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อเราทำการ molding หรือทำการ LightForm นะครับสำหรับในส่วนของการปรับจุกหูฟังนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันติดจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดกับในโหมด Take a Selfie ของเขาได้นะครับแต่ในความเป็นจริงที่เราอยากจะให้มันติดตลอดเวลาแบบเปิดเพลงไปออกไปข้างนอกไปอวดๆว่าเอ้ยมีหูฟังมีไฟเว้ยอะไรเงี้ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับดังนั้นใครที่โดนตกไปด้วยไฟที่ติดที่หูฟังเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าหนีไปครับ มันไม่สามารถทำได้นะทุกคน มันสามารถทำได้แค่ตอน take a selfie แล้วก็ตอนที่ทำ molding เท่านั้นครับ มาสรุปตัวไฮไลท์ของ Logitech G FITS กันก่อนดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยก็คือการที่มันเป็น LightForm หรือสามารถ molding ได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราซื้อมาใช้เองไม่ได้แบบคิดว่าจะไปเผื่อแผ่ใครหรือเอาไปให้ใครใช้นะครับ หูฟังตัวนี้จะฟิตตามสมชื่อของมันนะครับ ก็คือสามารถใช้กับได้กับทุกหูเลย ไม่ว่าหูของคุณจะคดเคี้ยวแค่ไหน น้องก็จะทำการเปลี่ยนรูปร่างให้ match กับหูเราได้มากที่สุดนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อไร้สายที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Bluetooth และก็ตัว USB dongle ที่เป็น LightSpeed นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นการเชื่อมต่อไร้สายที่ไร้ delay ใช้คำว่า delay อาจจะเกินไปหน่อยใช้คำว่า delay ต่ำแล้วกันนะซึ่งสำหรับบลูทูธที่เขาให้มาก็เป็นบลูทูธ 5.2 นะครับ จริงๆตัวบลูทูธเนี่ยก็มีความ delay ต่ำอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติใครที่เราต้องการแบบ delay ขั้นต่ำๆขั้นสุด ชนิดที่ว่าเหมือนใช้หูฟังแบบมีสายก็ใช้มาเป็นตัว USB LightSpeed ก็จะดีที่สุดนั่นเองครับ ด้วยความที่เขาได้มีการแถมตัวอะแดปเตอร์มาให้ทำให้เขาเนี่ยนอกจากจะสามารถเชื่อมต่อกับ PC ได้แล้วนะครับ พวกฝั่งเกม PC Console อย่างเช่นตัว Nintendo Switch โทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้งานด้วยนั่นเอง และยังเป็นรูปแบบของการเชื่อมต่อแบบ Plug and Play เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยเป็น passive noise cancelling อย่าเข้าใจผิดนะ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มี noise cancelling มาให้ในตัวนะครับ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเรียกว่าจุกซิลิโคนเนี่ยมันสามารถปรับให้ match กับหูของเราได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการที่เป็น passive noise cancelling ก็คือสามารถที่จะลดเสียงรบกวนจาก ambient ได้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Logitech G FITS ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างชอบรายการรีวิวแบบนี้หรือเปล่า ถ้าทุกคนชอบนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว TW Verse ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ